ซื้อหุ้นที่ดีก็อาจทำให้คุณเจ๊งได้ ถ้าคุณยังคิดเหมือนคนอื่น วันนี้เราจะมาเจาะลึกกลยุทธ์ของ Howard Marks นักลงทุนระดับตำนานที่สอนว่า การลงทุนไม่ใช่การหาของดี แต่คือการคิดให้เหนือกว่าคนอื่นหนึ่งก้าวเสมอ คนส่วนใหญ่คิดชั้นเดียว บริษัทนี้ดีกำไรโตรีบซื้อเลย แต่ Howard Marks สอนให้คิดชั้นที่สอง ทุกคนก็รู้ว่ามันดีแล้ว ราคาที่เห็นมันแพงเกินไปหรือยัง ความคาดหวังของตลาดสูงไปไหม ถ้ามันไม่เป็นไปตามคาดล่ะ เขาเชื่อว่าทุกอย่างเป็นวัฏจักร เศรษฐกิจ ตลาด ความรู้สึกคนมีขึ้นสุดก็ต้องมีลงสุด หน้าที่ของเราไม่ใช่การทำนายอนาคต แต่คือการรู้ว่า ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของวัฏจักร ดังนั้นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดคือการควบคุมความเสี่ยง จงเข้าซื้อเมื่อตลาดสิ้นหวัง ข่าวร้ายเต็มไปหมด และไม่มีใครอยากได้ของดี เพราะนั่นคือจุดที่ราคาถูกกว่ามูลค่ามากที่สุด และมีความปลอดภัยสูงสุด สรุปกลยุทธ์แบบ Howard Marks คิดให้ต่าง เข้าใจว่าเราอยู่จุดไหนของวัฏจักร และให้ความสำคัญกับการควบคุมความเสี่ยงมากกว่าการไล่ล่าผลตอบแทน การคิดแบบนี้จะทำให้คุณมองเห็นโอกาส ในจุดที่คน 99% มองเห็นแต่ความกลัว อยากฝึกคิดแบบนักลงทุนระดับโลกไปด้วยกันกดติดตามเลยครับ